ฮามิลตันมีความโดดเด่นด้วยการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณแบบอเมริกันและความเที่ยงตรงแบบสวิส โดยมีจุดเริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตนาฬิการถไฟในสหรัฐอเมริกา สู่การเป็นแบรนด์ระดับโลกภายใต้ Swatch Group ยุคเริ่มต้นและการเป็นนาฬิกาแห่งความเที่ยงตรงของรถไฟ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ที่เมืองแลนเคสเตอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในยุคที่อุบัติเหตุทางรถไฟเกิดขึ้นบ่อยครั้งจากการรักษาเวลาที่ไม่ตรงกัน ฮามิลตันได้ผลิตนาฬิกาพกที่มีความแม่นยำสูงจนได้รับฉายาว่า The Watch of Railroad Accuracy และมีนาฬิกาพกเรือนแรก นาฬิกาเรือนแรกที่ผลิตภายใต้ชื่อ ฮามิลตัน คือนาฬิกาพกขนาด สิบแปด มิลลิเมตร รุ่น Broadway Limited ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ฮามิลตันเริ่มผลิตนาฬิกาข้อมือสำหรับผู้ชายเพื่อตอบโจทย์ทหารในสมรภูมิ โดยดัดแปลงมาจากกลไกนาฬิกาพกสำหรับผู้หญิง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ฮามิลตันได้ถูกเลือกให้ใช้ในเที่ยวบินขนส่งไปรษณีย์ทางอากาศ Air Mail เที่ยวแรกระหว่างวอชิงตันดีซีและนิวยอร์ก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ฮามิลตันยุติการผลิตนาฬิกาสำหรับพลเรือนทั้งหมดเพื่อทุ่มเทให้กับการผลิตนาฬิกาให้กับกองทัพ โดยส่งมอบนาฬิกามากกว่า หนึ่ง ล้านเรือน รวมถึง Marine Chronometer รุ่นโมเดล ยี่สิบเอ็ด ที่มีความแม่นยำสูงสำหรับการนำทางในทะเล นวัตกรรมระดับโลกและยุคสมัยใหม่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน ฮามิลตัน เวนจูรา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดตัวนาฬิกาไฟฟ้า Electric Watch เรือนแรกของโลกที่มีดีไซน์ทรงสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์และโด่งดังจากการที่เอลวิส เพรสลีย์สวมใส่ในภาพยนตร์เรื่อง Blue Hawaii Pulsar หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ฮามิลตันสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเปิดตัวนาฬิกาแบบดิจิทัล แอล อี ดี เรือนแรกของโลก การย้ายฐานสู่สวิตเซอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ฮามิลตันยุติการผลิตในอเมริกา และย้ายฐานการผลิตไปยังสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมด ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แบรนด์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ เอส เอส ไอ เอช ซึ่งก็คือ Swatch Group นั่นเอง แบรนด์แห่งภาพยนตร์ แฮมิลตันปรากฏตัวในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมากกว่า ห้าร้อย เรื่อง รวมถึงงานชื่อดังอย่าง Interstellar ในรุ่น Murph และใน Men in Black ในรุ่น Ventura และ Tenet ที่กำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ ในปัจจุบันนั้น Hamilton มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเบียง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และยังคงรักษาชื่อเสียงในด้านความทนทานจากคอลเลกชัน Khaki Field และดีไซน์คลาสสิกจากตระกูลอเมริกันคลาสสิก และวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิส จะเป็นนาฬิกา Hamilton นะครับ ในรุ่น Khaki Field Officer Chronograph ในรหัส Ref H เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ที่มีระบบ Automatic Chronograph นะครับขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber อี ที เอ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ห้า เข็มนะครับ ที่เป็นกลไก Automatic จับเวลาแบบ In-house แบบฉบับของ Hamilton นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลารวมถึงเปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะฮะ และนี่ก็คือชิ้นส่วนต่างๆของเครื่อง Caliber เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ที่มีระบบ ห้า เข็มนะครับ ตัดฟังก์ชันออกไป หนึ่ง เข็มนะครับ จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆหลังจากที่เรารื้อทุกชิ้นส่วนมาเพื่อเตรียมการล้างทำความสะอาด และล้างทำความสะอาด ให้นาฬิกานั้นมีกลไกที่กลับมาใหม่และเดินดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าไม่ล้างทำความสะอาดเมื่อครบรอบการเซอร์วิสนาฬิกาจะเดินไม่ดีนะฮะ หลังจากนั้นก็นำมาประกอบรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรนะครับ เมื่อทำกระบวนการนี้เสร็จนะครับ ก็จะนำมาวัดรอบกำลังนะครับ นาฬิกาเรือนนี้มีกำลังเครื่องอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ Speed Error ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ Rate นะครับ หรือว่าการบวกลบของการเดินนะครับ บวกหนึ่งนะครับ ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์ ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไร ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นระบบอะไรก็ตามนะครับ ที่นี่ที่เดียวครบจบทุกบริการนะครับ และเรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี รวมถึงเราดูแลนาฬิกาของท่านยิ่งกว่านาฬิกาของเรานะครับ สามารถส่งมาเซอร์วิสได้ที่ Modify Watch Company Limited นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมาเซอร์วิสมานำเสนอนะครับ ให้กับท่าน ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ